มาเบิ่งพลุนำกันเด้อพี่น้องอยู่ชายหาดบางแสน จุดพลุฉลองปีใหม่กันเด้อ คนหลายหลาย คนเยอะมาก โอ้โหควันตลบเลยจ้ะควันจากการจุดพลุ ว้าวคนเยอะมาก คือคนแบบเยอะจริงๆ อือหือ
ทั้งควันเยอะทั้งคนเยอะ
มาดูพลุด้วยมาดูคนด้วย ควันเยอะมาก
แสบจมูกวะ
เออ มีปล่อยโคมด้วย
ควันนะ
ฮะก็ควันสีไงเขาจุดแบบมันเป็นสีอ่ะ จุดพลุจ้าปีใหม่นะคะขอให้สมหวังทุกอย่างจ้า ขอให้อายุมั่นขวัญยืนมีเงินมีทองหลายๆเด้อ เงินทองไหลมาเทมา บ่ให้เจ็บบ่ให้จนมีแต่รวยๆเด้อ สาวใส่ ยังขึ้นแล้วจ้า ฉลองปีใหม่กันจ้า โอ้พลุ สวยมาก ว้าวสวยงาม โอ้จุดแล้วจุดแล้ว ปีใหม่แล้วสมหวังเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อ ปีใหม่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ